ขอบคุณมาก ๆ ที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับการที่ได้เข้ามาเรียนนะคะ CBA L2 ไม่ว่าจะสื่อโซเชียลไหนอยากจะให้เพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนเนี่ยค่ะ ลงมือทำเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
พอเข้ามาสู่วงการออนไลน์เนี่ยเราก็ทำด้วย ความไม่รู้ความไม่เข้าใจนะคะ วันนี้ในคลาสนี้นะคะทำให้เข้าใจว่าการตลาดออนไลน์จริงๆมันควรจะเริ่มมันมี step ยังไงบ้างนะคะ
ได้วิธีการคิดแล้วก็ได้วิธีการที่จะ ไปทำบนสื่อโซเชียลต่างๆ ขอบคุณความรู้วันนี้รู้สึกว่าเราได้ตกผนึกกับศิวิไลมออีกขั้นหนึ่งในระดับนี้ค่ะ
วันนี้ค่ะ เป็นข้อมูลที่ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ เราจะต้องไปแบบนี้แบบนี้ แล้วตอนนี้ก็คือทำเลย พอรู้แล้วเราก็ทำเลย วันนี้ก็มีคนสมัครเข้ามา2 คนเลยค่ะ ตอนนั่งเรียน
ตบมือให้หน่อยค่ะ หัวข้อแรก ออฟไลน์กับออนไลน์ เรื่องที่ 2ทำความเข้าใจของ Target Group นะคะ 3. เข้าใจเรื่องของการคิดเป็น step แบบ Customer Journey เพื่อวางแผนในการไปพบ Prospect หรือผู้ที่คาดหวัง 4. ข้อมูลในเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์ วางแผนอย่างไรในการนำเสนอคอนเทนต์แต่ละวัน เรื่องของแพลตฟอร์ม ได้ข้อมูลไปแล้วว่าโซเชียลมีเดียไหนควรโพสต์เวลาไหน และเหมาะกับคอนเทนต์ประเภทไหน เรื่องของการสร้าง branding ทำอย่างไรบ้างทำยังไงให้แบรนด์ของตัวเองเกิด sustain ในออนไลน์ กระบวนการในเรื่องของการทำ repurchase หรือการสั่งซื้อทำอย่างไรบ้างนะคะ